ประวัติศาสตร์อังกฤษเต็มไปด้วยบุคคลสำคัญที่มีอิทธิพลต่อโลกในหลายด้าน ต่อไปนี้คือ สิบ อันดับบุคคลที่น่าจดจำ หนึ่ง. วิลเลียมแห่งนอร์มังดี เขาเปลี่ยนอนาคตอังกฤษเมื่อชนะสงครามฮัสติงส์ในปี หนึ่งพันหกสิบหก และก่อตั้งระบอบราชาธิปไตยใหม่ สอง. เฮนรี่ที่ แปด ราชาที่เปลี่ยนสถาบันศาสนาอังกฤษด้วยการแยกตัวออกจากโรมคาทอลิก สาม. เอลิซาเบธที่เอ่ย ราชินีที่นำอังกฤษสู่ยุคทองในศตวรรษที่ สิบหก และสร้างความเจริญรุ่งเรืองทางวรรณกรรมและศิลปะ สี่. เชคสเปียร์ นักเขียนที่มีผลงานมีอิทธิพลที่สุดในภาษาอังกฤษ ห้า. ไอแซค นิวตัน วิทยาศาสตร์ที่เปลี่ยนแปลงความเข้าใจในฟิสิกส์และคณิตศาสตร์ หก. ชาลส์ ดาร์วิน นักธรรมชาติวิทยาที่พัฒนาทฤษฎีวิวัฒนาการ ส่งผลต่อความเข้าใจในชีววิทยา เจ็ด. วินสตัน เชอร์ชิล ผู้นำที่ยืนหยัดสู้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ปกป้องอังกฤษจากนาซี แปด. แมรี่ คูรี นักวิทยาศาสตร์ที่ได้รับรางวัลโนเบล สองสาขา ในฟิสิกส์และเคมี เก้า. อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ แม้ไม่ใช่ชาวอังกฤษ แต่ก็อยู่ในอังกฤษช่วงสำคัญ และมีอิทธิพลต่อการพัฒนาอุดมการณ์วิทยาศาสตร์ สิบ. ดอริส เลสซิง นักเขียนที่ได้รางวัลโนเบล และเป็นเสียงสำคัญในวงการวรรณกรรม บุคคลเหล่านี้ได้สร้างผลกระทบที่ยั่งยืนต่ออังกฤษ และโลกทั้งในด้านการเมือง วิทยาศาสตร์ ศิลปะ และวรรณกรรม